สวัสดีครับผมวันนี้ เช้า ที่สดใส ออกไปวิ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า สภาพจะเป็นยังไง Let's go Hello
ในตัวเดินทางได้ หายละ ในตัวเดินทางได้ แล้วตัดเสียงปะ
เฮ้ยอันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่ะ
โอ้หล่อเนี่ย <laughs> หล่อเงี้ยสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงเขาไม้แก้วกันแล้วนะครับเราจะพาไปกินกาแฟนะครับที่เขาไม้แก้ว เป็นร้านไม่รับนะครับแต่ ต้องขยับกันนิดนึงนะครับพี่เขาจะพานำทางนะครับ กี่โลนะพี่
18 โลไปกลับ
18โล ไม่รู้ไหวเปล่า ชิวๆครับผมโอเคครับ เริ่มเดินทางกันเลย
ครับผมไป
แป๊บ
แล้วครับ
ผิดก่อน
ผู้นำ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปจุดแรกนะครับ ก็คือจุดชมวิวบนเขา
อันนี้ วอร์ม เสียงหายใจเริ่มมาแล้วครับ 200 เมตร
ว้านี่ประเทศไทย
จุดแรกของวันนี้ สัญญาณว่ามาถึงแล้ว ว้
จุดที่หนึ่งครับ จุดชมวิว
าว
สวยมากวันนี้มีหมอกด้วย
เดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆดีกว่า
โอ้โห
โอ้
มันว้าวมากรอบนี้
ต้องมาเห็นด้วยตาครับ
ระวังหน่อยนะตรงนี้
ว้าว
เปิดอยู่
เหนื่อยไหม
นี่ดิ แต่สวยนะ ภาพที่ได้คือ
นี่ครับ
คุ้มกับการหายเหนื่อยครับ
ตรงไหนวะ
คุ้มกับการหายเหนื่อย
ตรงไหนวะ
แต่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 
อันนี้ยังไม่ถึงกิโลใช่ไหม
อย่าง
ตอนนี้แค่900 เมตรครับแล้วคิดดูว่าไป9 กิโลนะฮะ
ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ อีก9 กิโล นี่ครับผม มาได้ครับผมจริงเลย ตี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 
ไปกันต่อครับ
ตอนนี้เราก็ทำการลง จากหน้าผาสูงไกลนะครับ พี่แต่ละคนเขาชำนาญกันนะครับ มีแต่ผมคนหล่ออย่างเดียวครับไม่ชำนาญ
เอาแล้วครับของแท้
ตรงนี้ชะลอหน่อยนะครับหนาม
โอเคโอเค
ระวังหัวนะครับป่าหนาม
ต้นหนามได้เนี่ยต้องระวังหน่อย
อ๋อที่ ข้างหลัง
อันนี้แทบจะคานแล้ว
อิชา
ไปได้ ไม่ได้
ตอนนี้เพิ่งจะโลครึ่ง
นี่ถือว่าลงมาไวนะไม่งั้นถ้าเดินงั้นอ้อมเยอะ
ในระยะไงไป
ไหนๆกันไหนๆละเหนื่อยละ
ว้าว
จะขึ้นไปตรงนั้น
ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ
ที่แรกจะไปเนินหมาหอบ
อันนั้นอีกประมาณกี่กิโลครับ
เปลี่ยนแผนแล้ว500 เมตร
500 เมตร5มีทางตรงไหมพี่
ตรงเลยตรงอย่างนี้นะ
มีทางตรงไหม นี่ครับทางลง
ถ้าไปเนินหมาหอบจะไปทางนี้
อันนี้
ครับสยองขวัญ
อันนี้น่าจะเป็นโอกาสหน้าครับ
เห็นแอปมาใหม่ไง
ขาดสมาชิก1คนนะครับตอนนี้
อาทิตย์หนึ่งคนรู้สึกน่าจะฟอส
เอ้า เขาเป็น
ไม่สู้อ่ะ
เขาเป็นจ่านะ พี่เขาบอกว่าใกล้แล้ว ใกล้แล้วจริงๆใกล้เป็นลมแล้ว จานนะถือไปก่อน อยู่ข้างบนไม่ไทยด้วยนะ
อยากให้ดูความสั้น พี่ช้าๆหน่อย เหนื่อยลำน้อง เหนื่อยจริง เฮ้ยถึงแล้ว
ดูหน้าหน่อย
ฮะ เอายิง แอบมาอย่างเงี้ย แอบมาอย่างงี้นะ มาทางขวา
นี่นะครับคือบนยอด ระยะทางตอนนี้นะ โล8นะครับ
8 โล
เหมือนวิ่ง8เลยนะ
เหมือนวิ่ง8 โลเลย
กิโล8ยังไม่ถึง2 กิโลนะครับ แต่สภาพคนนี่น่าจะไปสัก8 โลแล้ว
ดมยาดมนะครับ
ไหวปะ
เหนื่อยไอ้เหี้ย
เนี่ย
เป็นไง
เขานี้ขากลับเราไม่มาแล้วนะ
โอเค
เรียก
แต่ดูสภาพอีกทีนึงถ้าทางกลับไม่ขึ้นเขาก็ได้
หรือจะขึ้นรถกลับ
อย่าไปหยองนะ
เอออย่าไปหยอง
มาแล้วต้องไปให้สุด
มาแล้วมันต้องสุด
เดี๋ยวพี่ลากไปเองนะ
พี่เคยพา
ติดจะยังลูกพี่เครื่องอ่ะ
เดี๋ยวเราสองคนละจาน เครื่องติดติดดับดับอยู่เนี่ย
ขาสั่นอะไรกันวะ
ระวังลื่นนะ
ตอนนี้เรา กำลังไป จุดหมายถัดไปนะครับ ยังไม่ถึง2 โลเลยครับ
คืนสกูครับ
ไป ใครอยากไปกินกาแฟกับเราก็มานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเย้
สวัสดีครับ ยังไม่เปิด
ทำทรงนำหน้าครับผม
เดี๋ยวเขาวับเราเยอะมาก ไม่ให้ตั้งนะ
ฮะ
มันไล่
ชีวิตนะครับชีวิต
ชีวิต อย่าห้าแรงนะเดี๋ยวพี่เขาเป็นลมต้องให้พี่เขานำหน้านะ
ได้ พี่เขาเป็นลม
ผมเป็นสายดิ้งครับ ผมเป็นขี้เมาครับ
ขี้เมาที่ชอบวิ่งครับผม
ขี้เมาที่ชอบวิ่ง
วิ่งได้นิดหน่อยครับ
วิ่งได้นิดหน่อย
เติมหน่อยครับ
สดชื่นเลยครับ
ร่างกายมันมีพลัง
ฟังแต่พี่ด็อก
พลังงานบางอย่าง
ฟังพี่ด็อกคุยกับแฟนบ่อยๆเริ่มจะไปสดชื่นกับพี่ด็อกแล้ว
ไหน อันนี้เปิดอยู่วะ
พี่ด็อกหวาน ไปแล้วครับ
อันนี้ระหว่างแวะข้างทางนะครับ มาดูพี่ก็ขุดจิ้งหรีด ได้ไหมยังไม่ได้อะ
ยังไม่ได้ครับยังไม่ถึงลึกอยู่ครับ
โอ้มาหลายคนนะครับ ได้ป่ะครับ ไหนครับขอดูนะครับนี่ครับจิ้งหรีดรีวิวขุดได้ ตัวบักใหญ่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ วิ่งต่อ
ครึ่งทาง สภาพ ไม่พูดไม่จากันแล้วหลัง การขับรถไปมันเป็นเรื่องปกติครับ นี่ เดินไปวิ่งไป เป็นเรื่องปกติ หรือเปล่า พากันวิ่งอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ โอ้โห เราจะมาเปลี่ยนการไปเที่ยวคาเฟ่แบบปกติกัน ไป เริ่มบ้าแล้ว ประตูหินผีดุอันนี้ใครจะมาคาเฟ่ไม่ต้องห่วงครับรถเสียรถพังคนพังติดต่อได้
เรียบร้อยแล้วครับ
พื้นเปิดแล้ว
เรียบร้อย
นี่ครับ เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการวิ่งแบบ
เรียบร้อยครับ ทิ้งกันไว้กลางทางอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเอากลับไปด้วยนะครับ
เอากลับด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ทิ้งในป่านะครับ แอ้มดอกหลุด สังเวยพื้นไปแล้วครับ
นะ เอเด้ เด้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 
เผื่อใครอยากมากินกาแฟนะครับ ติดต่อได้ที่แอ้มนะครับ หรือติดต่อได้ที่ผม เดี๋ยวผมจะพามา ผมจะเลี้ยง
ยังด้วย
กาแฟด้วย แต่ต้องพามาเส้นทางที่ผมมานะ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงพี่
สบายสบาย
สบายสบาย
จุดนี้ที่วันนี้ไม่มีนะครับ
แล้วถนนดีๆมีทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกครับเนี่ย
โอ้โห
ไม่ไงพี่
อันนี้ครับ
ถนนดีๆมีทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรก
อันนี้ออกมาตะยิดเลย331
แล้วทำไมพี่พาผมมาทางนี้
เดินชิวเขาบอก
ถนนดีๆไม่บอกตั้งแต่แรกนะ
ทำไมพาป่าหญ้าป่า
สุดยอด ไหน
อย่าลืมนะครับนี่แค่ครึ่งทางนะ
เปิดกล้องแล้ว
อย่าลืมว่าเราต้องวิ่งกลับอีกนะครับ
ภาคหน่อยภาคหน่อย
กูไม่ภาค
เป็นยังไง
กูเหนื่อย
<laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ขวามือจะเป็นที่กางเต็นท์นะครับ
มีไฟด้วย
ตรงที่กาแฟจะหลังคาสีฟ้านะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สอง
เหมือนก็เพิ่งมีงานไปเลยเนี่ยนะ
งานน่าจะเพิ่งจบ
ใช่ ใช่งานเพิ่งจบ มีโซดาป่ะพี่
โซดาเต็มเลยแต่ผมมีนะ ขอสักขวดได้ไหม
เอ้ยโอ้โหน้ำแข็งนี่นะพี่
<laughs> ผมพกมาด้วยนะ เนี่ยทางรถที่เขาเข้านะจะเป็นทางนี้
อ๋อเอ้าแล้วเราไปไหนมาเนี่ย เรามาทำไมมาอย่างนี้เนี่ยฮะ เขาก็มีทางนี้นะ
แล้วทำไมพี่เขาไม่บอกว่ามีทาง
โอ้โหพี่
งานน่าจะเพิ่งจบ
เหมือนเขามีงานนะพี่ งานดีอยู่
งานดีนะ งานดีเลยนะ
อ๋องานนี้
<laughs> นี่ครับใครสนใจครับมาได้เลยนะ
น่าสนใจ
28 ถึง 29 พฤศจิกาย
นี่นะครับอันนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็ดีครับ
นที่นี่ครับที่นี่ครับคือที่ไหน
ดีทุก
นี่ครับที่นี่ครับ
เดี๋ยวนั่งงูนดีกว่านะ นั่งบนนะ
กินอะไรมาสั่งเลย สั่งเลยจ่ายด้วย
มาเร็ววะ ถือว่าเร็วแล้วนะ มาเที่ยวงาน
เอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งครับ เอสเปรสโซ่เย็น
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขามีงานอะไรครับนี่
โคราชา
โคราชา
ฮาเล่พูดแล้วฮาเล่ครับ
ฮาเล่นะ
เดี๋ยวจะถึงเลย ผมว่าน้องก็มาทำอะไรจอดรถก่อน
นี่คือมาถึงแล้ว
สั่งเลยเดี๋ยว
ชาเขียว ลาเต้มัทฉะ
มาถึงแล้วครับผม
ใช่ป่ะมัทฉะลาเต้อะไรเลยครับ
สภาพ นี่ครับ สลัดรองเท้าไป
เอามัทฉะเอามัทฉะ
พื้นเรียบ แย่เลย ไม่ใช่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง ถึงแล้วคาเฟ่หลังเขา
โอ้โหสุดยอดมาก
งานเอง
ตอนนี้นั่งพัก
เกาะล้านสองครั้ง
นะครับผมตอนนี้
เกาะล้านนี่20 กว่าโลเอ้ย10 กว่าโล20
พี่รู้ว่าผมสั่งอะไร
25
ชานมเย็น
เหมือนเคี้ยว
เนี่ยนี่คือ
กาแฟ
กาแฟ
เฮ้ยไม่ใช่
กาแฟ
มาช้ามากินชา
กาแฟที่ใฝ่ฝัน
ใช่
สีเขียวซะแล้ว
นี่นะ
กาแฟที่โหยหา
สีส้มซะแล้ว
กาแฟเป็นสี
นี่ครับ
เอาละกันนะใช่ไหม
น้อยน้อย
ที่เมาที่วิ่งได้นิดหน่อย
ต้องบูท
หอมมัน
ใช้พลังงานเยอะพี่ใช้ไม่เยอะ
เฮ้ยเรามาเท่ากันนะ
พี่วิ่งช้าวิ่งมา
เห็นไหม เรามาเท่ากันนะ
เท่าไหร่ละครั้งไงพี่ข้างเดิมอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ตก
ไม่ตกแล้ว
ข้างหลัง